สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง SN Memory นะครับ และตอนนี้ทุกคนอยู่กับผม Sun SN นะครับ ตามที่สัญญาไว้ในคลิปก่อนหน้านี้เนาะว่าในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตกันนะครับว่าตลอดครึ่งปี 2024 ที่ผ่านมาเนี่ยช่อง SN Memory ทำไมถึงเงียบเนาะแล้วก็ตัวผมไปทำอะไรมานั่นเองครับผมเกริ่นง่ายๆเลยเนาะก็จริงๆตั้งแต่ช่วงเดือนมกราคมเนี่ยจะเป็นการเปิดภาคเรียนปีที่ 4 เทอม 2 ของผมนะครับในเทอมนี้มันจะเป็นการทำ thesis ของผมล้วนๆเลยนะครับพูดง่ายๆคือว่าผมหายไปเพื่อทำ thesis โดยหลักๆเลยนะครับแต่ประเด็นก็คือว่าใน process งาน thesis ของผมนะครับมันจะมีขั้นตอน process ในการทำงานของแต่ละคนอยู่เนาะซึ่ง process การทำงานของผมเนี่ยมันจะอยู่ในช่วงประมาณเดือน 3 4 5 ครับทุกคนมันจะมี gap ว่างประมาณแบบเดือน 1 2 3 อะไรใช่ไหมผมก็เลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราน่าจะเอาเวลาตรงนี้แบบไปใช้อะไรให้มันเกิดประโยชน์หน่อยเนาะอะไรอย่างงี้นะครับผมก็เลยใช้เวลาตรงนี้นะไปยื่นฝึกงานนั่นเองนะครับทุกคน ใช่ครับเรื่องแรกที่เราจะมาเล่าเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการที่ผมไปฝึกงานมานะครับถามว่าผมฝึกงานที่ไหนนะครับก็ผมไปฝึกงานกับพี่ๆบางละมาดมานะครับทุกคนในตำแหน่ง video editor นะครับถ้าทุกคนแบบว่าเล่น TikTok กันบ่อยเนาะก็จะเห็นแบบว่าบางละมาดค่อนข้างบ่อยนะเพราะในช่วงหลังเนี่ยแบบเขาก็จะมาโฟกัสในด้านการทำแบบว่าคลิปลงใน TikTok มากขึ้นเนาะเพราะเหมือนก่อนหน้านี้เนี่ยจริงๆบางละมาดจะเป็น เน้นการทำ YouTube มาก่อนนะครับเผื่อใครยังไม่รู้จักบางละมาดเนาะผมก็แนะนำนิดๆหน่อยๆละกันนะครับบางละมาดเนี่ยก็เป็นเหมือน channel ในเครือของเทพลีลาแล้วก็ยกกำลังอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งผมก็ได้ไปอยู่กับแบบพี่ๆบางละมาดทั้ง4คนเลยนะไม่ว่าจะเป็นพี่หมีพี่ป๋าพี่นัทแล้วก็พี่ก้านนะครับทั้ง4คนเลยนะครับเวลาแบบมีถ่ายงานอะไรผมก็จะแบบไปช่วยเขาถ่ายด้วยอะไรอย่างงี้นะครับหรือแบบหลายๆคลิปของบางละมาดเนี่ยผมก็เป็นคนตัดต่อนะครับในช่วงที่ผมฝึกงานนะครับเอาจริงบางคลิปก็แบบมีที่แบบตัดไปแล้วแล้วแบบว่ายอดวิวเยอะก็มีเนาะก็แบบรู้สึกแบบภูมิใจในตัวเองมากๆเลยนะครับช่วงแรกก็เหมือนแบบไปเรียนรู้ process แบบสไตล์การทำงานแล้วก็กระบวนการทำงานของพี่ๆเขาก่อนครับพอเหมือนแบบปรับตัวได้แล้วเนี่ยก็คือแบบสตาร์ทยิงยาวแล้วทุกคนเอาจริงแบบฝึกงานที่นู่นแบบค่อนข้างสนุกมากๆเลยนะพอได้ไปอยู่กับองค์กรอะไรที่แบบว่าการทำงานมันแบบไม่ toxic อะมีแต่แบบพลังบวกเนี่ยมันยิ่งแบบสนุก happy มากในการที่ไปฝึกงานที่นั่นนะครับระหว่างที่ฝึกงานเนี่ยก็ได้ไปเจอแบบบุคคลที่แบบมีชื่อเสียงหลายๆคนเหมือนกันนะครับจริงๆทุกคนก็น่าจะเข้าใจแล้วเนาะว่าเนี่ยเหมือนแบบมาอยู่กับตรงเทพลีลาด้วยก็จะแบบว่ามีโอกาสได้เจอกับบุคคลมีชื่อเสียงในหลายๆคนนะครับผมงานฟูมิเฟสอะไรเงี้ยใช่ไหมที่ทุกคนน่าจะเคยเห็นกันมาบ้างนะที่แบบเป็นงานรวมอินฟลูเอนเซอร์อะไรเงี้ยเอาจริงผมก็ได้ไปเหมือนกันนะครับซึ่งในช่องขับคนใจเผลอเนี่ยผมก็ได้ทำคลิปไว้ด้วยนะที่แบบได้ไปเดินในงานนั้นมานะครับแต่เชื่อป่ะทุกคนคือผมมาจะ special กว่านั้นเว้ยคือนอกจากจะเป็นงานฟูมิเฟสแบบที่ทุกคนเห็นแล้วอะมันยังมีเหมือนแบบเป็น pre ฟูมิเฟสก่อนหน้านั้นอีกเป็นเวอร์ชันรอบสื่อนะครับซึ่งในงานนั้นเนี่ยผมก็ได้ไปด้วยเช่นกันนะครับเหมือนผมได้ไปในช่วงที่เหมือนแบบเป็นการแถลงข่าวมันจะมีงานนี้เกิดขึ้นมาอะไรเงี้ยผมก็ไปยืนคลุกคลีเนียนๆในงานฟูมิเฟสในครั้งนั้นมาด้วยนะครับทุกคนเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะที่แบบได้มีโอกาสไป Feel แบบปาร์ตี้สังสรรค์ช่วงคืนอะไรอย่างงี้นะรวมถึงแบบว่าอย่างการทำคอนเทนต์ได้บางคอนเทนต์ที่แบบว่าได้เจอแบบฟลุกๆอ่ะอย่างเช่นแบบ BNK มาถ่ายแบบในช่องยกกำลังอะไรเงี้ยซึ่งผมก็ได้มีโอกาสขึ้นไปดูในการถ่ายทำในเทปนั้นด้วยเนาะแล้วที่บังเอิญมากเลยก็คืออย่างในเทปนั้นเนี่ยน้องเพนเค้กก็มาด้วยนะครับผมนี่แบบโอ้โหคือแบบเราก็ชอบน้องเขาอยู่แล้วเนาะแล้วแบบน้องเขามาด้วยเลยก็แบบโอ้โหมีความสุขครับทุกคน happy มากเลยก็ได้ดูแบบเบื้องหลังการทำงานของยกกำลังด้วยแล้วก็บวกกับได้แบบมาดูไอดอลแบบที่เราชื่นชอบใกล้ๆอ่ะมันจะแบบมีสักกี่โอกาสวะที่แบบไอดอลที่เราชอบมาหาเราที่บริษัทแล้วก็บวกกับเราได้เจอเขาใกล้ๆด้วยอะไรเงี้ยเป็นประสบการณ์ที่ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับผมคือผมอะไปฝึกงานอะแค่2เดือนนะทุกคนจะเป็นช่วงเดือนกุมภาแล้วก็มีนานะครับเหตุผลเพราะว่าอย่างที่บอกนะว่าตั้งแต่เดือน4เนี่ยคือผมอาจจะต้องกลับมาทำ thesis แล้วนะครับนั่นแหละก็เลยเหมือนแบบได้ฝึกงานในช่วงระยะเวลาแบบไม่ได้นานมากเนาะก็ช่วงสั้นๆนะครับแต่ว่าเอ้ยเราได้แบบเรียนรู้อะไรใหม่ๆสิ่งใหม่ๆที่เราแบบไม่เคยได้แบบพบเจอมาก่อนนะเยอะมากๆเลยครับผมรวมถึงแบบว่าประสบการณ์ดีๆคำสอนดีๆจากแบบพี่ๆบางละมาดแล้วก็พี่ๆทุกคนในแบบว่าเทพลีลายกกำลังเลยนะครับผมก็อยากจะขอบคุณพี่ๆทุกคนมากนะครับสำหรับประสบการณ์ดีๆที่มอบให้ผมรวมถึงแบบว่าทุกๆคำสอนเลยนะครับที่ได้สอนผมมานะครับผมคือแบบอันนี้ขอบคุณจากใจจริงมากๆเลยนะครับผม ในช่วงระหว่างที่แบบว่าฝึกงานไปอ่ะเหมือนผมก็ได้แบบความรู้เกี่ยวกับการทำช่องการทำคอนเทนต์การแบบได้เรียนรู้ workflow ในการทำงานอะไรในแบบการทำช่อง YouTube เลยเนาะผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราน่าจะเอาสิ่งที่เราได้เรียนรู้ตรงนี้เนี่ยมาปรับใช้กับตัวเองด้วยเนาะซึ่งผมก็มีเป็นช่องขับคนใจเผลออยู่ด้วยนะครับที่แบบว่าเป็นการทำคอนเทนต์ของแบบคนหลายๆคนนะและผมรู้สึกว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคือเหมือนขับคนใจเผลอเราอะมีบางสิ่งบางอย่างที่ยังต้องแบบว่าจัดให้มันดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพื่อแบบว่าการทำงานที่มันได้ไหลลื่นขึ้นเนาะช่วงหลังๆก็เหมือนแบบมีคนดูใหม่ๆเข้ามามากขึ้นอะไรเงี้ยแล้วผมก็รู้สึกว่าเอ้ยเราน่าจะเอาอะไรบางสิ่งบางอย่างจากช่องเนี่ยต่อยอดไปได้แบบว่าที่มันไกลกว่านี้เนาะผมก็เลยตัดสินใจครับทุกคนออกจากรายการสนทนาแบบเซอร์นะครับจริงๆเรื่องนี้ผมเคยบอกไปในที่ผมเป็นไลฟ์ครั้งสุดท้ายก่อนที่ผมจะออกอย่างเป็นทางการแล้วนะครับถึงเหตุผลที่ผมออกเนาะคือผมรู้สึกว่าในช่วงหลังมาเนี่ยเราก็ไม่ค่อยแบบว่าเต็มที่เท่าไหร่กับรายการเนี่ยคือด้วยแบบรูปแบบรายการที่ตัวเนื้อหาคอนเทนต์อะผมอาจจะแบบไม่ได้อินขนาดนั้นด้วยเนาะถ้าเราถอยมาเนี่ยแล้วเราแบบไปโฟกัสส่วนอื่นในช่องอะมันน่าจะดีกว่านี้นะครับก็เลยตัดสินใจว่าโอเคงั้นผมขอออกจากรายการสนทนาแบบเซอร์แล้วกันนั่นแหละมันก็เลยเป็นอีกเหตุผลหนึ่งเนาะที่ว่าทำไมช่อง SN Memory ไม่ค่อยได้อัพคลิปด้วยนะครับเพราะว่าผมเอาช่วงเวลาตรงนี้เนี่ยไปพัฒนามากขึ้นในช่องขับคนใจเผลอนะครับผมบางสิ่งบางอย่างก็อาจจะยังไม่ได้เห็นผลแต่ว่ามันดีขึ้นกว่าเดิมถ้าทุกคนสังเกตบอกว่าช่องขับคนใจเผลอในช่วงหลังก็จะมีเหมือนแบบว่าคอนเทนต์ที่บอกลงบ่อยมากขึ้นกว่าเมื่อก่อนอะไรเงี้ยที่แบบหลายเดือนกว่าจะลงคลิปทีอะไรเงี้ยเนาะส่วนใหญ่มีแต่รายการไลฟ์ใช่ไหมแต่ช่วงหลังก็คือเหมือนแบบคลิปที่เป็นคอนเทนต์ใน YouTube เนี่ยก็แบบเริ่มมีการลงถี่มากขึ้นเนาะรายการไลฟ์ก็แบบมีหลายรายการมากขึ้นนอกจากรายการสนทนาแบบเซอร์นะครับรวมถึงแบบว่าคลิป short นะครับเราก็มีการลงใน TikTok ใน Facebook ใน YouTube ใน IG อะไรอย่างงี้แบบครบทุก4แพลตฟอร์มเลยนะผมและชาวใจเผลอทุกคนก็คือแบบก็ตั้งใจมากเลยในการแบบว่าช่วยกันแบบพัฒนาช่องให้ดีกว่านี้ยิ่งขึ้นไปนะครับแต่ละคนมีไอเดียของเขาในการที่แบบอยากจะทำคอนเทนต์แบบนี้นะอยากลองถ่ายคลิปแบบนู้นแบบนี้นะอะไรเงี้ยหลายคนหลายไอเดียมากเลยทุกคนแต่ละคนก็จะแบบมี character ของแต่ละคนที่แบบว่าค่อนข้างเฉพาะคนมากๆเลยนะครับผมนั่นแหละก็เลยอยากจะฝากให้ทุกคนไปติดตามช่องขับคนใจเผลอกันด้วยนะครับผม กลับมาตรงนี้นะครับหลังจากที่ผมฝึกงานเสร็จใช่ไหมในช่วงเดือน3นะครับหลังจากนั้นนะครับพอผมกลับมาเนี่ยผมก็โฟกัส thesis ยาวเลยครับทุกคนเพราะว่าเป็น part การทำงาน thesis ของผมแล้วนะครับอธิบายอย่างนี้ก่อนนะครับคืองาน thesis ของผมเนี่ยจะเป็นการทำงานประเภท 2D Animation ตำแหน่งหลักๆของผมเนี่ยจะเป็น Compositor และ Editor นะครับชื่อโปรเจกต์เนี่ยใช้ชื่อว่า Sakura Iro no Yume หรือว่าความฝันสีซากุระนั่นเองนะครับก็คือจะเป็นแนวแบบอนิเมะญี่ปุ่นที่ผมและเพื่อนๆยกมาทำ thesis ในครั้งนี้นะครับสมาชิกกลุ่มเอาจริงมีอยู่แค่ 4 คนนะครับมันก็เลยแบบเป็นสาเหตุที่ว่าเอ้ยทำไมผมอาจจะแบบฝึกงานได้แบบไม่ได้นานด้วยแล้วก็ต้องกลับมาโฟกัส thesis ครับเพราะว่าจำนวนคนอาจจะไม่ได้เยอะแล้วก็เหมือนก็ต้องช่วยๆเนาะทุกคนคือคนไม่ได้เยอะไงอะไรเงี้ยกลับมานั่งทำ thesis ในแต่ละวันทุกวันอย่างนี้นะผมบางทีก็ต้องแก้นู่นแก้นี่บ้างเลยหรือแบบไป pitching แล้วแบบเอ้ยก็เอาคอมเมนต์จากอาจารย์มานั่งปรับอะไรอย่างงี้เนาะมันก็มีหลายขั้นตอนอะไรอย่างงี้นะครับจนในที่สุดนะครับก็ผ่านไปประมาณแบบ3เดือนผมก็เคลียร์ thesis เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ทำเสร็จจนสมบูรณ์นะครับทุกคนซึ่งในงาน thesis ตัวนี้นะครับที่ผมได้ทำเสร็จแล้วเนี่ยจริงๆก็เดี๋ยวจะมีไปโชว์ในงาน BUDM ShowPro ด้วยนะครับในงานนี้นะครับก็จะเป็นงานที่ไว้โชว์งาน thesis ของผมแล้วก็เพื่อนๆอีกหลายๆประเภทโปรเจกต์งานของคณะผมก็จะมีงานหลากหลายประเภทเลยครับไม่ว่าจะเป็นแบบว่า 2D 3D Animation Short Film CG Short หรือแบบเป็น photo ไหนๆก็ได้ไหนแล้วนะครับก็คือถือโอกาสมาเชิญชวนทุกคนเลยแล้วกันเนาะก็ถ้าทุกคนอยากจะดูงาน thesis ของผมครับหรือว่างานอื่นๆของเพื่อนผมด้วยเนี่ยไปดูกันได้ที่หอศิลป์นะครับจัดในวันที่ 12-14 เดือนกรกฎาคมนี้นะครับจะมีทั้งหมด 3 วันเนาะก็จะเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่กำลังจะถึงนี้นะครับใครว่างๆก็เชิญชวนนะครับผมไปแวะกันดูได้นะครับทีมโปรเจกต์ของผมเนี่ยชื่อว่าทีม Still Good นะครับทุกคนโดยตัวผมเองเนี่ยคิดว่าน่าจะไปในวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์นะครับถ้าทุกคนแวะไปก็สามารถแวะไปเจอทักทายพูดคุยกันได้นะครับผมรับรองเลยว่ามีงานหลากหลายประเภทงานที่แบบคุณภาพดีๆเน้นๆพร้อมที่จะแบบว่าให้ทุกคนมารับชมกันแบบจุใจแน่นอนนะครับผมขอฝากงาน BUDM ShowPro ครั้งนี้ด้วยนะครับ หลังจากที่ผมเคลียร์ตัวเองเสร็จเรียบร้อยนะครับแบบว่าthesis ผมทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเหลือแค่รอฉายในวันโชว์ thesis เนาะหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ใช้เวลาในช่วงนี้นะครับในการหาสมัครงานครับทุกคนจริงๆมันก็ไม่ได้เชิงว่าผมหาสมัครงานอะไรขนาดนั้นนะคือจริงๆอะผมอะมีอาชีพที่ผมอยากทำอยู่แต่ผมอะอาจจะยังไม่ได้เก่งมากรวมถึงแบบว่าผลงานผมอาจจะยังไม่ได้เยอะมากเนาะผมก็เลยใช้เวลาในช่วงเนี้ยเรียนรู้สิ่งใหม่ๆในอาชีพที่ผมอยากจะทำเนาะศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมเรียนรู้เทคนิคใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะรวมถึงแบบว่าลองนั่งฝึกปั้นผลงานไปด้วยในระหว่างนี้นะครับผมเพื่อที่จะแบบไปใช้ยื่นสมัครงานอะไรอย่างงี้เนาะแต่ก็อาจจะมีควบคู่กับหางานไปด้วยเรื่อยๆนะครับแล้วก็คือถึงปัจจุบันนี่แหละที่ผมแบบเล่าให้ทุกคนฟังเนาะอะไรอย่างงี้นะครับ เราจะมาคุยกันต่อกันเรื่องที่ทุกคนก็น่าจะแบบอยากรู้เหมือนกันใช่ไหม <laughs> ว่าแบบหลังจากเนี้ยผมอะยังจะตาม 48 กรุ๊ปต่อไหมนะครับคือต่อไปเนี้ยถ้าผมจะพูดเนี่ยผมจะพูดเรื่องแบบตรงๆเลยนะทุกคนผมจะไม่อ้อมค้อมอะไรทั้งนั้นนะครับผมเพื่อที่จะแบบให้ทุกคนได้เข้าใจตรงกันนะครับจริงๆช่วงระยะหลังเนี่ยผมอะถอยมาจาก 48 กรุ๊ปอะค่อนข้างแบบนานมากๆแล้วทุกคนคือมันมีหลายสิ่งหลายอย่างหลายปัจจัยนะในการที่ผมถอยมาหลักๆก็ด้วยความที่แบบเราก็อยู่ตรงนี้มานานแล้วอะมันก็ได้อะไรมาเยอะเนาะมันก็ถึงแบบจุดอิ่มตัวแล้วรวมถึงแบบว่าความอินความหลงใหล passion อะไรตรงเนี้ยมันก็แบบไม่ได้มีแล้วทุกคนเหมือนมันอยู่เพื่อแบบสิ่งที่เหมือนแบบเราทำมาแล้วเราชินกับมันมากกว่าอะไรอย่างงี้เนาะเอาจริงการที่ผมแบบมาอีเวนต์ในแต่ละงานเนี่ยส่วนใหญ่คือแบบผมมาแบบเจอเพื่อนๆในใจเผลอหรือแบบเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่แบบตามไอดอลมากกว่าอะไรอย่างงี้เนาะเจอ community เจอสังคมอะไรตรงนี้มากกว่านะก็เราไม่อินอยู่แล้วอะเนาะเราก็เลยแบบถอยมาแบบไกลมากๆแล้วอะไรอย่างงี้นะบวกกับการที่น้องปาเอญ่าที่เป็นคามิโอชิผมแก่ใช่ไหมนี่แหละคือตรงนี้คือสิ่งสำคัญเลยที่ผมรู้สึกว่าแบบเราไม่น่าจะเอาตัวเราอะอยู่ตรงนี้แหละเราควรที่จะแบบถอยออกมาแบบจริงๆจังๆได้แล้วเนาะอะไรอย่างงี้นะครับแล้วคือยิ่งพอเป็นจุดอิ่มตัวใช่ไหมผมก็รู้สึกว่าผมอะรู้สึกว่าอยากออกไปในเส้นทางใหม่ๆอยากออกไปทำอะไรในสิ่งที่แบบผมสนใจผมอินไปกับมันแล้วก็ผมมี passion ไปกับมันในแบบสิ่งที่ผมอยากจะไปทำเนาะเอาจริงผมก็ไม่ใช่ว่าจะตัดขาดตรงนี้ไปเลย 100% นะทุกคนมันก็จะแบบมีแวบมาบ้างแหละแต่ผมอาจจะแบบไม่ได้ให้ความสำคัญกับตรงนี้เป็นที่หนึ่งเหมือนที่ผ่านๆมาแล้วนะครับลำดับความสำคัญในการเนี่ยผมจะให้น้ำหนักอะไรเงี้ยก็จะแบบไม่ได้เท่ามาก่อนแหละเผื่อๆถ้าผมแวบมาก็น่าจะเป็นเหตุผลอย่างที่ผมเล่าไปแล้วนะก็คือแบบมาเจอเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเจอแบบสังคม community ตรงนี้มากกว่าอะไรอย่างนี้นะครับ มาเรื่องต่อไปเลยละกันถามว่าแล้วเราถอยมาเนี่ยแล้วเราแบบสนใจอะไรใน passion ของเรากับสิ่งใหม่ๆที่เราจะไปหลังจากนี้เนาะก็พูดตามตรงเลยละกันนะครับว่าผมอยากจะไปลองแบบตามเกาหลีบ้างแบบจริงๆจังๆเลยนะครับจริงๆอะผมมาสนใจ K-pop มาประมาณ3ปีกว่าๆแล้วนะครับส่วนใหญ่อะผมจะตามแบบพวกเขาอะผ่านทางโซเชียลมีเดียนะครับแต่ผมอะไม่เคยที่จะแบบลงพื้นที่หน้างานจริงหรือว่ามีของสะสมหรือแบบซื้อ merchandise อะไรที่เกี่ยวกับพวกเขาเลยทุกคนถามว่าเพราะอะไรก็เพราะว่าแน่นอนเนาะเพราะว่าเหมือนแบบเรายังให้น้ำหนักกับ48อยู่ไงในตอนนั้นอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่ารายจ่ายผมอะผมอยากที่จะแบบให้อันดับหนึ่งของผมอะก็คือ48ในตอนนั้นอะอยากที่จะแบบไปให้ฝั่งนู้นมากกว่าเนาะพอมาถึงตอนนี้ก็เลยรู้สึกว่าพอเราไม่ได้ให้ความสำคัญอันดับหนึ่งแล้วอะเราอยากที่จะลองแบบไปฝั่งนี้ดูบ้างนะครับผมเหมือนแบบได้ลองแบบมาแบบตามจริงๆจังๆเต็ม limit แล้วเนาะผมก็อยากจะลองที่แบบไปซื้ออัลบั้มมาสะสมหรือแบบไปงานอีเวนต์ไปดูคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยเนาะตามที่แบบว่าผมไม่เคยมีโอกาสได้แบบไปตรงนู้นเลยเนาะหรือถ้าแบบเอาเวอร์เลยก็คืออาจจะแบบถึงขั้นไปแบบบินไปเกาหลีนะทุกคนตามรอยแบบไอดอลเกาหลีที่แบบผมชื่นชอบอะไรอย่างเงี้ยเนาะคือมันเป็นเหมือนอีกโลกหนึ่งที่แบบมันกว้างใหญ่ขึ้นมากๆอะที่แบบผมแบบอยากจะไปลองสัมผัสมันดูสักครั้งเพราะจริงๆเกาหลีอะผมก็ไม่ได้ตามแค่แบบพวกเคป๊อปนะทุกคนก็ยังมีซีรีส์ด้วยที่แบบผมก็ดูเหมือนกันอะไรอย่างงี้นะครับนั่นแหละก็มีหลายวงด้วยที่ผมชอบติดตามอยากจะแบบไปเจอเขาอะไรอย่างงี้เนาะเจอสังคมใหม่ๆนะครับเป็น passion ที่แบบอยากจะลองแบบไปสัมผัสจริงๆนะครับ มาถึงเรื่องจะทำช่องต่อไหม ถ้าถามผมตอนเนี้ยผมก็จะตอบเหมือนที่ผ่านมาก็คือว่าถ้าสมมติผมไปงานอีเวนต์48 งานไหนสักงาน แล้วผมอยากจะถ่ายอยากจะลงคอนเทนต์ผมก็จะกลับมาลงคลิปเหมือนที่ผ่านๆมาเหมือนเดิมนะครับแต่พอผมบอกว่าผมจะถอยมางี้แล้วใช่ไหม แน่นอนว่าโอกาสไปงานเนี่ยก็จะลดน้อยลง เพราะฉะนั้นผมก็ขอตอบเลยว่าก็อาจจะแบบพักช่องละกันเนาะ โอกาสในการมีคลิปใหม่ๆ ถ้าจะเกี่ยวกับ 48 ด้วยก็น่าจะค่อนข้างน้อยแล้วนะครับผม แต่คือถ้าอยากจะเจอผมเนี่ยก็ไปเจอกันได้ที่ช่องขับคนใจเผลอเนาะ เพราะอย่างที่บอกแล้วว่าจริงๆก็ไปโฟกัสในช่องนู้นมากกว่าในตอนนี้นะครับ หรือว่าอีก choice หนึ่งเลย อีกแบบหนึ่งเลยทุกคน ก็คือกลับมาลงคลิปแหละ แต่ว่าลงในเวอร์ชั่นใหม่นะครับ ที่แบบอาจจะต้องแบบยกคอนเทนต์ใหม่เลยทุกคน เปลี่ยนเป็นคอนเทนต์ K-POP อะไรเงี้ย ไปงานอีเวนต์แบบศิลปินเกาหลีอะไรเงี้ยเนาะ แต่แบบก็ไม่ได้อยากทำขนาดนั้นอะคือเอาจริงๆเลยผมอะเคารพคนดูในช่องที่ติดตามช่อง SN Memory มานะครับว่าแบบเขาติดตามเราเพราะว่าคอนเทนต์อะไรอะคือเราก็ไม่อยากจะแบบไปเปลี่ยนคอนเทนต์ที่เขาแบบติดตามเรามาอะไรอย่างงี้เนาะ แต่ถ้าลองมองอีกมุมจริงๆเนี่ยผมก็เชื่อว่าพอแบบมันก็ผ่านมาหลายปีแล้วอะจริงๆก็มีคนดูติดตามแบบว่าก็หลากหลายคนแหละที่เอาจริงก็อาจจะเป็นเหมือนผมเนาะอย่างเช่นแบบว่าเอ้ยอาจจะแบบไม่ได้อินอะไรขนาดนั้นแล้วอะไรเงี้ยถอยมาเยอะแล้วเนาะบางทีเขาอาจจะยอมรับได้ถ้าแบบผมจะแบบเปลี่ยนคอนเทนต์อะไรเงี้ยเนาะแต่แบบนั่นแหละผมก็ไม่รู้อะครึ่งๆกลางๆนะครับผมเอาเป็นว่าผมถามคนดูในตอนนี้เลยว่าแบบเฮ้ยถ้าสมมติผมจะเปลี่ยนคอนเทนต์ไปเป็นแบบทำแบบพวกศิลปินเกาหลีเลยอะไรเงี้ยทุกคนจะโอเคไหมจะแบบอยากดูกันไหมอะไรเงี้ยเนาะหรือจะแบบเฮ้ยไม่ต้องทำดีกว่าแบบพักไว้อย่างงี้ก็ได้เนาะแบบปล่อยให้เป็นแบบ memory ที่แบบที่ผ่านมาอะไรอย่างงี้ก็ได้เนาะเก็บไว้เป็นความทรงจำอะไรอย่างงี้นะพิมพ์คอมเมนต์แนะนำมาได้ที่ด้านล่างนี้นะครับเดี๋ยวจริงๆผมก็จะแบบว่าแบบมีแยบๆถามมาใน IG บ้างนะครับผมก็เผื่อแบบทุกคนไปตอบใน IG ก็ได้นะผมหรือจะแบบ DM มาบอกก็ได้เนาะอะไรอย่างงี้นะครับผมว่าแบบเฮ้ยชอบเกาหลีเหมือนกันอยากให้ทำมากๆเลยหรือแบบเฮ้ยตามช่อง SN เพราะว่าแบบชอบคอนเทนต์ 48อะไรเงี้ยแบบปล่อยไว้ให้เป็นแบบว่าตำนานดีกว่าเนาะอะไรอย่างงี้ก็ได้นะครับผมแต่หลักๆอะไม่ต้องกลัวว่าถ้าพอพักไปแล้วจะไม่เจอผมก็คืออย่างที่บอกเนาะไปตามได้ที่ช่องขับคนใจเผลอนะครับ นั่นแหละครับก็เป็นสรุปเรื่องราวที่ผ่านมาทั้งหมดของครึ่งปี 2024 นี้นะครับทุกคนทำ thesis ไปฝึกงานทำช่องขับคนใจเผลอมากขึ้น นั่งเรียนรู้และปั้นผลงานเตรียมหางานอยู่ ไม่ได้อิน 48 แล้ว อยากลองเปิดโลก K-POP ส่วนช่องจะทำต่อไหมก็รอดูอีกทีแล้วกันเนาะประมาณนี้นะครับผมนั่นแหละก็ถือว่าเป็นการเปิดใจกับคนดูเนาะตลอดระยะเวลาที่ผมหายไปนะครับผมก่อนจากกันไปก็แน่นอนเนาะขอฝากช่องขับคนใจเผลอไว้ด้วยละกันนะครับผมก็จะพยายามพัฒนาคอนเทนต์ดีๆออกมามากมายนะครับทุกคนไม่ได้มีแค่ผมคนเดียวเนาะยังมีแบบว่าพี่ๆสมาชิกอีกหลายๆคนเลยนะครับในช่องนู้นเนาะก็ฝากติดตามช่องขับคนใจเผลอกันด้วยนะครับผมรวมถึงงานโชว์ thesis ของผมด้วยนะครับในวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่กำลังจะถึงนี้นะครับผมกลุ่มของพวกผมเนี่ยทำ thesis ชื่อว่ากลุ่ม Still Good นะทุกคนในโปรเจกต์ชื่อว่าซากุระอิโรโนะยูเมะนะครับผมก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วก็ไปเจอกันใหม่นะครับผมถ้ามีโอกาสนะครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบาย